ทักทายคุณผู้ชมนะครับ เอานี้นะ ทักทายคุณผู้ชม เดี๋ยวคุยกับน้องมะปราง
สวัสดีค่ะโอเคเพจแกรนด์ไทยแลนด์สวัสดีค่ะ ได้เลยครับตอนนี้เราก็ขอเป็น ผู้พาทัวร์ว่าวันนี้อันนี้ช่องแกรนด์ไทยแลนด์
หรือเปล่าคะ
อันนี้น้องมาปะ
มอร์ฟีนค่ะ
น้องโอ้ น้องมอร์ฟีนเลยเหรอ โอเคเดี๋ยวเราจะพาไปหา อันนี้เดี๋ยวคนแรกเนาะอุทัยใช่ไหมคะ อันนี้แกรนด์ไทยแลนด์ค่ะ
Oh my god Hi สวัสดีค่ะ Miss Grand Thailand
โอเคนี่ก็คือคนแรกนะจ๊ะ
อุทัยธานีนะคะ
อุทัยฝากเชียร์อุทัยด้วยวันนี้เราก็จะไป สับๆกันที่ภูเก็ตเนาะ
ม่วนๆจอยๆ
ถูกต้องรอติดตามชมกันได้เลยนะคะทุกคนแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งเดี๋ยวเราจะพาทัวร์หา เดี๋ยวเราจะพาทัวร์หาทุกคนนางงามทุกคนที่ ไป ภูเก็ตด้วยกันกับเราตอนนี้ถึง สนามบินกันประมาณ7คน แต่ยังไม่ได้เห็นหมอข้าวโพดนะคะตอนนี้เนาะโอเคมา ใช่ค่ะมาสวัสดีแกรนด์ไทยแลนด์หน่อยค่ะ แกรนด์ไทยแลนด์ค่ะ
สวัสดีค่ะ
อันนี้ก็เป็นสาวๆที่มาแล้วนะอุ้ยเช็คอินแล้ว
เช็คอินแล้วไป
เดี๋ยวเราไปเช็คอิน มาช้าจัง เดี๋ยวตอนนี้เราจะไปเช็คอินกันแล้ว นะคะทุกคนครับ โอเค ให้พี่แชมป์แล้วนะครับ
โอเคไปดูน้องๆกันดีกว่าพวกเราทุกคน น้องๆมาครบกันแล้วนะครับ นี่อันนี้เป็นบรรยากาศพาน้องๆมาเช็คอินก่อนเดินทางไปที่จังหวัดภูเก็ต มาครบกันแล้วแต่ว่าเจ้าภาพของเรารออยู่ที่ภูเก็ต เจ้ามาแล้ว หมวกแบบ <laughs> ใหญ่มาก ครบแล้วนะครับ น้องๆทั้ง8คนเพราะว่าอีก1คนน้องหลินรออยู่ที่ภูเก็ตแล้ว เราก็กำลังจะเดินทางไปที่จังหวัดภูเก็ตดูแฟนคลับทุกคนแฟนคลับมาให้กำลังใจน้องๆกันเต็มเลยนะครับ นี่ ตอนนี้เดี๋ยวถ่ายรูปก่อนก็จะพาน้องๆไปเช็คอินนะครับ ทุกคนนะดูบรรยากาศนะครับ มาฮาริมาพูดคุยทักทาย
ได้ค่ะ
แฟนกันหน่อยกับเพื่อนๆ
สวัสดีค่ะ Miss Grand Thailand อุ้ย
สวัสดีค่ะแพรวามิสแกรนด์เลยค่ะ
คนนี้คือ อู้ คนต่อไป
สวัสดีค่ะ มาปางสุนทรีนินมิสแกรนด์สระบุรีค่ะ
สวยมากเพื่อขนลุกอ่ะ
คนรู้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะจันเจ้ามิสแกรนด์พิจิตรค่ะ
คนนี้คือ
สวัสดีค่ะ ดีไซน์มิสแกรนด์นนทบุรีค่ะ
อุ้ยคนนี้น่ารักสวย
โอ้ยขอบคุณค่ะ
คนสุดท้ายของเราอุ้ยไงสอบบอกเขาเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะแป๊บนึงนะ
สวัสดีค่ะ
อันนี้ Miss Grand Thailand ค่ะ
Hi hello
เพจ Miss Grand Thailand
ก็ Hi hello สวัสดีค่ะทุกคน
จบออกละ น่ารักตัวจริงน่ารักมากหมอข้าวโพดอยู่ไหนหมอข้าวโพดอันนี้เพจ Miss Grand Thailand ค่ะ
สวัสดีค่ะ
หมอข้าวโพดก็สวย
ฝากน้องด้วยนะ
ตายแล้ว ทุกคนแม่กระเป๋าหนูกระเป๋า ทุกคนวันนี้คือคนเยอะมากเลยค่ะ อันนี้คือเพจ Miss Grand Thailand ค่ะพี่ๆ say hello หน่อยค่ะ Say hello Miss ทุกคนเดี๋ยวหนูลืมกระเป๋าวันนี้ฉันก็ลืมกุญแจรถแล้วฉันก็ลืมกระเป๋า
อ่ะโอเคสบายใจขึ้นแล้วเนาะ
แม่ถือให้หน่อยอันนี้เพจ Miss Grand Thailand ค่ะ say hello
โอ้เซลโหลมีเหตุพี่แกนนะคะ
Hi Miss Grand Thailand ตอนนี้นะคะเราแพรวากับมะปางสูงมากใช่สูงแล้วก็สวยมากแม่
กองอ่ะทุกคน
ออร่าเขาจับมาก
ถือเลยถือเลยถือเลยนั่นแหละ
แล้วก็น่ารักมาก
ดีไซ
โอ้ยสวัสดีค่ะ
น์
แล้วดีไซน์ก็คือ ทำขนาดนี้ใครไม่มองก็
ให้มันรู้ไป
นี่จะบอกนะว่าด้อมของ ด้อมของทาลีเขาชอบดีไซน์กันมาก
Love <laughs> หมวกเลิศมาก
ใช่ เขาชอบดีไซน์กันมากนี่คุณทาโร่บอกว่า
หลินอยู่ภูเก็ตใช่ค่ะหลินอยู่ภูเก็ตตอนนี้นะคะพวกหนูกำลังจะเช็คอินกันค่ะ
ใช่ดีไซน์
จ๊าบอยู่นี่นะคะทุกคน ขออนุญาตเข้าเช็คอินก่อนนะคะวันนี้เราบินอยู่กับเวียดเจ็ตนะคะอันนี้เพจ Miss Grand Thailand ค่ะ พี่ๆก็น่ารักมากเลยทุกคนเดี๋ยวคืนโทรศัพท์พี่แชมป์นะคะขอบคุณนะคะ
โอเคมา นี่นะครับบรรยากาศแฟนๆมารอส่งน้องๆนะทุกคน ได้ดูบรรยากาศกัน
ดูบรรยากาศนะครับผมตอนนี้
ป่ะให้พี่เจมส์พาดู
ทุกคนกำลัง เก็บสัมภาระนะฮะ โอเค ทักทาย say hi นะครับ นะฮะนี่ใครเอ่ย <laughs> สาวครับผม
เนี่ยเห็นไหมดีตลอด เราดูมาปราง
มะปรางนะครับ
สวยมาก beauty queen ที่แท้ beauty queen ที่จริงใจ
ไป
อันนี้เราอยู่กับจังหวัดสระบุรี
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เรากำลังเช็คอิน ท็อปไซด์อันนี้ที่ชิดนะคะเขาเป็นสปอนเซอร์ให้กับ Miss Grand Thailand ใครที่อยากใช้บริการก็สามารถมาใช้บริการที่นี่ได้เลย
ฝากแฟนๆหน่อยเร็ว ฝากแฟนๆหน่อย
อ๋อ
มิสแกรนด์ไทยแลนด์
ฝาก เชียร์ Miss Grand สระบุรีปี 2024 ด้วยนะคะมกราคมค่ะทุกคนตอนนี้เราทั้ง 9 จังหวัด แต่ภูเก็ตดูแล้วเจ้าว่า เรารับเราอยู่ที่นู่นนะคะฝากเชียร์เราทั้ง8คนที่อยู่ตรงนี้ด้วยเพื่อทำแคมเปญที่ภูเก็ตฝากเชียร์เราทั้ง8คนด้วยแล้วก็ไม่รู้ว่าเราจะเจออะไรบ้างที่ภูเก็ตก็ฝากดูอาจจะมีไลฟ์
ไลฟ์พรุ่งนี้
ผ่านกองไทยแลนด์
มิสแกรนด์ไทยแลนด์พรุ่งนี้เลยวันที่ 26
พรุ่งนี้มีชุดว่ายน้ำด้วยสวยที่สุดก็เดินปักกันไปเลยทั้ง9จังหวัด รอชมกันนะคะว่าจะเสียขนาดไหน
โอเคคนนี้
สวัสดีค่ะแพรวามิสแกรนด์เลยนะคะฝากเป็นกำลังใจ
มีอะไรอยากจะบอกเจ้าภาพที่รอที่ภูเก็ตไหม <laughs> ตอนนี้เจ้าภาพแบบว่า นอนรอนั่งรอ โอเคไปเดี๋ยวเตรียมตัว โอ้โหหมวกเธอใหญ่มากเลย
จังหวัดไหนครับ ฝากเนื้อฝากตัวหน่อยเร็ว
ให้น้องๆเช็คอินนะ
จะลงยัง
โอเคมาเดี๋ยวมาจะถือให้ อันนี้เป็นบรรยากาศน้องๆนะครับก่อนเดินทางไปที่จังหวัดภูเก็ตนะครับแล้วก็อย่าลืมว่าพรุ่งนี้เดี๋ยวเราจะมีนั่นเลยน้องๆไปถึงภูเก็ตปุ๊บ พรุ่งนี้มีเป็นแบบซ้อมเดินรอบชุดว่ายน้ำก่อนไปเจอเวทีจริงด้วย ใช่เตรียมพร้อมไหม นี่เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูนะครับบรรยากาศการเดินชุดว่ายน้ำของน้องทั้ง9คนรวมถึงน้องหลินด้วยนะครับตอนนี้รอที่ภูเก็ตกันแล้วอ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตให้น้องๆเก็บภาพไปดีไซน์เข้าเลย ไป หนูเข้าไปถ่ายรูป เอาละครับทุกคนเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราจะมีภาพบรรยากาศมาโพสต์อัปเดตให้นะครับทางเพจ Miss Grand Thailand นะครับแล้วก็มีกิจกรรมพรุ่งนี้นะครับเริ่มกิจกรรมแรกน้องๆตอนเช้าก็จะมีการถ่ายแฟชั่นเซ็ตในชุดว่ายน้ำนะครับเราจะมีให้ทุกคนได้มาดูการเดินนะครับซ้อมสเต็ปชุดว่ายน้ำของเราริมชายหาดสวยๆที่จังหวัดภูเก็ตนะครับยังไงรอติดตามกันได้ที่เพจ Miss Grand Thailand นะครับ ส่งกำลังใจให้กับน้องๆกันเยอะๆด้วยนะ